สวัสดีครับครับผมนาเล็กเซียว7วันนี้ กลับมาอยู่กับซีรีส์ที่ห่างหายกันไปยาวนานเลยนั่นแหละ ก็นานมากแล้วมั้งนะเท่าที่ผมจำได้ก็นานมากแล้ว ก็ซีรีส์นี้นั่นก็คือซีรีส์นักล่าสเลนเดอร์แมนทั้ง4คน ซีซั่น2ซึ่งผมบอกได้เลยว่า มันถึงไหนแล้วล่ะ มันก็ถึงตอนที่ แบบอลิสกับแจ็คแล้วก็ลูกชายของเขาตามหาลูกสาวของเขาที่หายตัวไป โดยน่า จะสเลนเดอร์แมนน่าจะเอาไปแน่นอน ซึ่งมันก็ถูกต้องอยู่แล้ว ซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่าต่อเลยก็ว่าได้ หลังจากที่อลิส เอ้ยไม่ใช่สิ อลิส ผมพูดผิด อลิสกับแจ็คแล้วก็ลูกชายของเขาเนี่ยตามหาแบบลูกสาวของเขาเนี่ย ก็ได้ไปเจอซากศพที่เป็นกระดูกโครงกระดูก ที่ อยู่ที่ต้นไม้ แล้วก็มีกระดาษติดอยู่ แล้วแจ็คเนี่ยก็ไปเก็บมา แล้วแจ็คเนี่ยก็ได้เห็นแล้วว่ามันเขียนว่าตามหาฉันให้เจอสิ แล้วแจ็คแล้วก็อลิสแล้วก็ลูกชายของเขาเนี่ยก็ตามหากระดาษเพิ่มขึ้น เหลือเจอแบบ3แผ่นแล้ว ตอนนี้พอเจอ3แผ่นเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็แบบ เฮ้ยทำไมหาไม่เจอเลย แล้ว ลูกชายของเขาเนี่ยก็เดินเข้าไปในป่า แล้วก็หายตัวไป ให้แจ็คกับอลิสเนี่ยต้องตามหาอีกครั้ง แล้วก็เป็นเรื่องที่ปวดหัวมากๆ แล้วทำให้แจ็คเนี่ย ได้ ชักปืนออกมา แล้วก็ยิงปังปังปัง ไปที่แถวต้นไม้ เพราะได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้ฝีเท้าเนี่ยเดินมา แล้วแจ็คก็บอกให้อลิสรออยู่ที่ต้นไม้ต้นนี้ อย่าไปไหน แล้วแจ็คก็เดินเข้าไปในป่าหรือวิ่งนั่นแหละประมาณนั้นแหละครับท่านผู้ชม แล้ว แจ็คเนี่ยก็ได้ยิงปืนปังปังปังใส่ต้นไม้จำนวน2ต้นเนี่ย แล้วแจ็คเนี่ยก็ได้เจอว่า นั่นคือ หมูป่า แล้วแจ็คก็ได้เดินเข้าไปแล้วแจ็คก็เกาหัวแล้วก็บอกว่าอะไรเนี่ย แล้วแจ็คก็ได้ยินเสียงว่ามีอะไรวับวับวับมา แจ็คก็ได้ เดินเข้าไป แล้วแจ็คก็ได้ วิ่งออกมา เดินไปทำไมเนี่ย แล้ว แจ็คก็พาอลิส แล้วก็บอก แล้วลูกชายของแจ็คก็วิ่งเข้ามาเฉย แล้วก็ แจ็คกับอลิส แล้วก็ลูกชายของเขาวิ่งเข้าไปในบ้าน แล้วก็ล็อกประตู แล้วเรื่องทั้งหมดก็จะเริ่มต้นอีกแบบหนึ่ง และอีกแบบนั้นก็จะเป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุดเลย ก็ ผมห่างหายจากซีรีส์นี้แบบนานมากแล้วก็ นานแบบสุดๆเลย เท่าที่ท่านผู้ชมน่าจะรู้นะ มันนานมากแล้วของซีรีส์นักล่าสเลนเดอร์แมนทั้ง4คนเนี่ย มันแบบถ้าใครชอบก็น่าจะดูเยอะหรือเปล่าตั้ง ซีซั่น1ซีซั่น2ที่ใกล้จะจบใน EP ที่3แล้ว ซึ่งถ้าใครอยากดู EP แรกๆผมก็จะแนะนำให้ไปดูในคลิปของผม ผมไม่มีทิ้งลิงก์ไว้อะไรทั้งนั้น ให้ท่านผู้ชมเนี่ยไปดูเองนะ ไปดูในช่องผมพิมพ์ว่า ALEX HA L. 7 แบบ นั้นเดี๋ยวผมจะ ให้ท่านผู้ชมผมจะ ทิ้งไว้ในคำอธิบาย ใต้ล่างคลิปของผมนะครับ ถ้าใครเนี่ยอยากดูคลิปที่ผม cast เกมต่างๆ รวมถึง Minecraft กับ Modern Off แล้วก็ เกมต่างๆที่ผมเคย cast Final Fantasy และเกมต่างๆที่ผมเคย cast ไว้ก็อย่าลืมไปดูนะครับ แล้วอย่าลืมไปติดตามช่องอลังการสังเกตนะครับ ช่องเขาเนี่ยเหมือนว่าคลิปของเขาน้อยแต่ขอให้ติดตามผู้ติดตามเขามี1คนเท่านั้นนะครับ อย่าลืมไปติดตามช่องเขาแล้วกันครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดกระดิ่งให้ผมเป็นแรงบันดาลใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมนะครับ ALEX HA L. 7 ครับ สวัสดีครับ